แม่เขาคุยจังกอ
โอ้ยแม่แม่ตัวคุยกันก่อนเจ้าไปข้างดูกัน
นาลูกไผ่ลูกไผ่อะนาหลงอีกอะ นั่นบละไหม ปั้นมากับมือดินะ เออออกยาแค่ว่าแผ่ทองแค่ว่า <laughs> นะคะนี่วอลเลย์ชายช่วงชั้นประถมศึกษานะคะ เสิร์ฟโดยเด็กชายปราชริยะชนะพจน์นะคะ ป๊าบคมกริบมากเลย ลูกฉันลูกฉัน ละไมลูกฉันนะละไม อีพ่ออีแม่เขาก็คู่กันได้
เราเราจะมาคัดเลือกตัวนักกีฬาไปเรียนกศน ใครใครเรียนไม่ไหวใครเรียนไม่ไหวไปเรียนกศนเดี๋ยวส่งไปทีมชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะ สมัครลูกชายให้ลูกชายนะ
เออฉันจะส่งไปทีมชาติให้
เอาช่วยกันลูกอ้าวดีมาก
อ่าของเราเติบ ยิงเลยเติบแม่อีแม่